เรามาเปิดทางนะครับการทอดเราจะต้องเอาหัวจิ้มลงไป
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเด็กหลังเขาอยากเป็นเชฟในสหรัฐอเมริกานะครับผม วันนี้เรามาพบกับเมนูฉู่ฉี่ปลานะครับผม
แต่ยายดูให้ ยาหัว
เราไปดูกันเลยนะครับว่า ทำกันแบบไหน
ใช่
น่ากินหรือเปล่า ช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยนะครับ
ไม่สวย แล้วก็แค่ตัดตรงนี้ออกแล้ว เอาแบบคลาสสิก อะไรเหลืองๆอ่ะไข่ปลาหรือเปล่าลูก เรามาเปิดทางนะครับการทอดเราจะต้องเอาหัวจิ้มลงไปนี้นะครับ
ส่วนวิธีการทำซอสนะครับผม เราก็จะเปิดไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะครับ เพิ่มความหอมของ น้ำซอสของเรานะครับ แล้วก็เจียวไปเจียวมาแบบนี้เลยครับ พอกระเทียมได้ที่นะครับ หอมได้ที่แล้วก็จะใส่ ซอสเคอรี่นะครับ น้ำเคอรี่ก็เป็น น้ำเคอรี่น้ำพริกแกงที่ผมเคยลงไปในวิดีโอก่อนๆนะครับผม เราลองไปดูกันได้นะครับว่าน้ำพริกแกงนี้ทำกันยังไงนะครับ แล้วพอมันได้ที่แบบนี้นะครับ เราก็จะเติมน้ำปลาไปนิดหน่อยครับแบบนี้เลยครับ พอมันเริ่มเดือดนะครับ เราก็ จะตามไปด้วย ใบโหระพาพริกสด แล้วก็ เป็นเม็ด พริกไทยด้วยนะครับ เพื่อจะได้ หอมๆนะครับผม แล้วก็คนไปคนมาแบบนี้นะครับ แล้วเราจะเพิ่มความเหนียวของน้ำซอสของเรานี่ก็คือแป้งมันสำปะหลังนี่เองนะครับ เราไปผสมกับน้ำแล้วก็เราเขย่าๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปตามความเหนียวที่เราต้องการเลยนะครับ จากนั้นครับเราก็จะเอาไปจัดจานให้น่ากินแบบนี้เลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ